สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิป ของใบเฟิร์นพาทำนะคะ วันนี้พี่ๆถามกันเข้ามาเยอะมาก แล้วก็เยอะที่สุด เยอะแบบถี่ยิบเลยว่าน้องเฟิร์นเลี้ยงยังไงให้มันดำนะคะ พอดีว่าเมื่อประมาณหนึ่งอาทิตย์ที่แล้ว ตัวหยกกำมะหยี่บ้านน้องเฟิร์นเนี่ยเป็นไวรัล เพราะว่าพี่ๆจากต่างประเทศไต้หวันจีนอินเดียมาเลยทักเข้ามาคือแบบฉ่ำ ใครจะไปคิดว่าตอนนี้ราคาหยกกำมะหยี่นำไม้ด่างไม้สีหลายๆตัวนะคะ มันเป็นยังไงคะน้องเฟิร์นทำไมบ้านพี่แล้วเลี้ยงแล้วมันไม่เคยดำเหมือนที่น้องเฟิร์นถ่ายรูปลงมันเป็นหยกแผงหรือเปล่า เฟิร์นตอบตรงนี้เลยว่ามันไม่ได้แผงพี่ นะคะ ความที่หยกกำมะหยี่เป็นสีดำ เหมือนภาพที่น้องเฟิร์นเอาให้ดูในคลิปวิดีโอเราเนี่ย มันมีวิธีการเลี้ยงค่ะ มันจะมีปัจจัยอยู่ไม่กี่อย่างทุกคนจะชอบพูดว่าสำหรับคนที่ไม่เคยเลี้ยงดำแล้วก็เขาเรียกว่าสบประมาทอะนะคะ พี่ก็จะบอกว่าก็แค่ไม้ออกแดดแล้วดำ หนูจะบอกเลยว่าหยกกำมะหยี่เป็นไม้ปราบเซียนมาก ถ้าเลี้ยงไม่เป็นจริงๆ ไม่ดำแน่นอน แต่ค่ะ เฟิร์นเลี้ยงหยกกำมะหยี่ขายเหมามาทุกปีนะคะ เป็นไม้ คู่บุญเลยก็ว่าได้นะคะ ตั้งแต่สมัยบอนบูมเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว แล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดทำ บ้านอื่นเขาหยุดทำกันไปแล้ว บ้านเฟิร์นยังไม่หยุดทำ เพราะว่าทุกๆปีที่เขาสวย เฟิร์นก็ยังคงขายเขาได้อยู่ อย่างเช่นปีนี้นะคะ ราคาก็คือ ไม่ต่ำกว่า สองร้อย อยู่แล้ว แม้กระทั่งหัวที่ยุบไปแล้วก็ขายได้จนหมดเกลี้ยงวันนี้เลย ดังนั้นค่ะ ใครอยากจะรู้ทริคดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์คลิปวิดีโอนี้ให้ใบเฟิร์นด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจมาทำให้ดูบ่อยๆ อยากตอบคำถามมากๆเลย แต่ว่าไม่ค่อยได้มีเวลาทำ เอาสักคอมเมนต์หนึ่ง เอาสักไลค์หนึ่งนะคะ เห็นพี่ๆสนใจเฟิร์นจะทำให้ดูบ่อยๆเลยสัญญา ไปกลับกล้องหลังกัน มาต่อเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เลี้ยงหยกกำมะหยี่นะคะ ไม่ยอมกัดสีดำให้สักทีนะคะ ก็ ล้างเลยพี่ สมมติใจออกพี่ พี่ใจออกแล้วเฟิร์น พี่อยากให้เขาแบบ นะนะคะ พอทำตามน้องเฟิร์นแล้วแบบอาจจะมีแวว อาจจะมีบุญบาวาสนาได้เลี้ยงหยกกำมะหยี่สีดำจัดตามนิสัยของเขาบ้างนะคะ ก็ลื้อเลยค่ะ ลื้อแบบที่น้องเฟิร์นทำนะคะนี่แล้วก็ลื้อเรียบร้อยแล้วก็ล้างนะคะ ล้างให้สะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งกอหนึ่งกระถางหนึ่งของเฟิร์นเนี่ยมันได้หลายหัวอยู่นะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็อยู่นั้นอีกสามนะ ก็จะเป็นประมาณกอละหกหัว พี่ดูสิ นี่ขนาดเขา มีลูกนะคะ มีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหน่อออกมาขนาดนี้ มีหน่อมีลูกขนาดนี้ หลังใบดำขนาดนี้ หน้าใบยังเขียวเลยพี่ พี่ดูสิ เอ้ย ทำไมเขียวคะน้องเฟิร์น อันนี้เฟิร์นซื้อเข้าค่ะ อันนี้เฟิร์นไปซื้อมานะคะ <laughs> ซื้อมาจากพี่ๆ เอ่อ ในเพจนะคะ บอนสีราชินีแห่งใบไม้บ้างอะไรบ้าง เดินไปชน เอ๊ะ เห็นหยกกำมะหยี่ติดป้ายราคาถูกมากเนี่ย เฟิร์นซื้อมาเนี่ยบางทีแล้วกระถางหนึ่งห้านิ้วอ่ะ กอหนึ่งกระถางหนึ่งห้านิ้วแบบนี้ค่ะ มีอยู่ประมาณหกต้นเจ็ดต้นแบบนี้เลยนะ หกต้นนะ กระถางเดียวแบบนี้นะ พี่คิดดูว่าพอหนูเลี้ยงดำอ่ะ ตอนที่หนูซื้อเข้าอ่ะ คือกระถางละแปดสิบบาท หกต้น แต่เขาเขียวนะ พอหนูเอามาเลี้ยงให้เขาดำปุ๊บ พี่หนูขายได้ต้นละสามร้อยห้าสิบ หรืออาจจะแพงกว่านั้น ซึ่งส่วนใหญ่แพงกว่านั้น เพราะว่า เพราะว่าถ้าดำจนเต็มใบจริงๆ คือถ้าอดทนรอจนเขาดำเต็มใบอะนะคะ ก็ ก็จะเปิดประมูล ภาพที่ทำให้เป็นไวรัลจนทุกคนถามจนถึงทุกวันนี้นะคะ คือภาพหยกกำมะหยี่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ่ายจากมือด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นค่ะ ใครที่มีอยู่ที่บ้านหรือว่าอยากจะลองนะคะ ว่า เอ๊ะ น้องเฟิร์น ไม่เชื่อว่าอยากจะลองทำ ลอง พี่ของนี้มันต้องลอง อืม บอนไม่กี่บาทหรอกตอนเนี้ยนะคะ ลอง ลองดู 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 จะได้รู้ว่า ไม้แบบนี้ขายได้ดีกว่าไม้ที่วิ่งตามตามกันในกระแสด้วยซ้ำนะอ่ะ สำหรับบ้านใครที่ได้หยกกำมะหยี่มาเขียวๆแบบนี้นะคะ ก็ล้างเลยพี่ ล้างเลยนะคะ ไม่ติที่อายุ ไม่ติที่ขนาดหัวไม่เกี่ยว เอ่อ สำหรับคนที่ไม่ได้ทำตามทริคนี้อาจจะมีเกี่ยวบ้าง เช่น อายุยังไม่ถึงเขาไม่ยอมกัดดำ ซึ่งมันน้อยมาก ซึ่งมันน้อยมากค่ะ ที่จะ ที่จะ ที่จะไม่ไอเนี่ยนะคะ ที่จะไม่ดำ แต่ว่า ก็ จะหัวเล็กหัวใหญ่ก็ลองทำกันดู อายุเยอะอายุน้อยก็ลองเอามาทำดู เผื่อว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่ง หรือหนูทำคนเดียวอาจจะดำคนเดียวก็ได้ ใครจะไปรู้ อย่าไปเชื่ออีเฟิร์นขนาดนั้นนะคะ เนี่ยอะ ยกกำมะหยี่ได้อย่างนี้มาแล้วก็ล้าง ล้างเสร็จปุ๊บเขาก็จะเหลือรากไว้ อันนี้เราน้องเฟิร์นจะผึ่งไว้เลยนะคะ เฟิร์นจะผึ่งไว้เลย ตัดใบไหมคะน้องเฟิร์น ไม่ตัดค่ะพี่ ไม่ตัดใบ ไม่ตัดราก แต่ล้างให้สะอาดนะคะ อันนี้ล้างให้สะอาดก็คือเขย่าเขย่าเอา เอาเศษเอาอะไรออก ก็คือคลีนให้เขาสะอาดที่สุด แต่ก็ไม่ได้สะอาดถึงขั้นต้อง มากมายนะคะ แต่ว่า วิธีการหลักๆของเขาเลยก็คือ ผึ่งเขาไว้เลย ไม่ต้องตัดใบทิ้งค่ะ <laughs> ไม่ต้องตัดใบทิ้ง ไม่ต้องตัดรากทิ้ง แต่เน้นย้ำนะว่าล้างรากให้สะอาด ไม่ต้องตัดใบทิ้ง ไม่ต้องตัดรากทิ้งนะคะ พอล้างเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ผึ่งลมไว้สักประมาณ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ผึ่งลมค่ะ ใช้คำว่าผึ่งลม อ้าว ผึ่งลมใบก็เหี่ยวสิคะน้องเฟิร์น ใช่ค่ะ ใบก็จะเริ่มเหี่ยว รากก็จะเริ่ม เริ่ม เริ่มแห้ง พอรากแห้งเสร็จปุ๊บ ใบเหี่ยวเสร็จปุ๊บ เหตุผลที่ไม่ให้ตัดนะ มีเหตุผลนะ เฟิร์นมีเหตุผลนะ นะคะ ก็คือปล่อยไว้อย่างที่เฟิร์นว่านี่แหละ อ่ะ ล้างอย่างนี้เสร็จปุ๊บ ผึ่งเลย ผึ่งยังไงคะน้องเฟิร์น เอาไว้ในที่ร่มแต่ไม่ได้เอาไว้ในที่เปรี้ยงค่ะ ร่มในทิศนี้นะคะ บ้านน้องเฟิร์นก็สแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็วางไว้อย่างนี้เหมือนตากปลาแห้ง วางไว้แบบนี้เลยนะคะ อาทิตย์หนึ่งเจอกัน อาทิตย์หนึ่งเจอกัน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ พอได้อาทิตย์หนึ่งเสร็จสรรพปุ๊บ บอนของพี่ก็จะเหลือแบบนี้ อ่า อันนี้ก็คือจะเป็นหยกที่ที่เราแกล้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือลักษณะนี้จะเป็นการแกล้งบอนนะคะ แกล้งบอน ปกติแล้วถ้าเขาแกล้งบอนเนี่ย อ่า ถ้าเป็นบอนสีเนาะ บอนสีที่มีหลายๆสีอย่างเงี้ย เขาก็จะแกล้งเพราะว่านางไม่ยอมให้หัวใหญ่ๆ อ่า มันก็จะมีหลาย หลาย หลายวิธีอะนะ แต่ว่าการเร่งให้เขาใบขึ้นมาแล้วก็เป็นสีดำเนี่ย ต้องแกล้งก่อน แกล้งให้ทิ้งใบหมดเลย ให้เหลือแต่หัวแบบนี้ ห้ามตัดใบทิ้งนะคะ ปล่อยให้เขาคายน้ำเอง ปล่อยให้เขาคายน้ำเอง เรียกว่าไล่ตาสีนะคะ ปล่อยให้เขาคายน้ำเอง ปล่อยให้เขาสลัดรากเอง ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าพี่ล้างราก แล้วก็ยังมีดินติด มีความสกปรกติดอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนที่พี่กลับมาดูอาทิตย์หนึ่งอะ หัวพี่อาจจะเน่าได้ ดังนั้นล้างรากให้สะอาด แต่ว่าไม่ต้องตัดราก ไม่ต้องตัดรากนะคะ เพราะว่าอย่างนี้ค่ะ ถ้าเจ้าตัดรากออกใช่ไหม หัวบอนหยกกำมะหยี่อะ หรือว่าบอนตัวอื่นที่อาจจะเอาไปลองทำอะ มันจะไม่ มันจะไม่รู้สึกว่ากลายเป็นผู้ประสบภัยพี่ <laughs> การเร่งสีของต้นไม้ที่เร่งให้เป็นสีดำ มันยากกว่าเร่งไม้ให้ ให้เป็นสีสวยๆ พี่เชื่อหนูดิ หยกกำมะหยี่แบบนี้นะ ใส่ปุ๋ยอื่นไม่ได้นะ ใส่ออสโมโคสนี่ไม่ยอมดำเลยนะ ห้ามนะคะ ใครเลี้ยงหยกกำมะหยี่ขออย่างเดียวพี่ เลี้ยงไม้เขียวเพื่อให้ดำ ห้ามใส่ปุ๋ยออสโมโคสเด็ดขาด เพราะว่าออสโมโคสคือการเร่งบอนให้ ให้สี อ่า เขาเรียกว่าสด สดขึ้นก็จริง แต่ว่าใส่ไม้ด่างยังเขียวเลยพี่นะคะ ดังนั้น ใส่พื้นเขียวให้ดำ ไม่มีทางดำ มีแต่เขียวไปหน้า ใครที่ซื้อมาเขาโดนออสโมโคสมา เลยต้องเอามาล้างก่อน เอามาแกล้งแบบนี้ พอได้มาเป็นหัวแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จสับเรียบร้อยได้มาเป็นหัวแบบนี้ บ้านใดนะคะ บ้านใดมีสารส้ม เอาสารส้มกวน ซึ่งอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ ย้ำนะไม่ค่อยแนะนำ แต่ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันจะเป็นเบสอะนะคะ หรือบ้านใดนะคะ มีในตัวของ ในส่วนของไอ้ น้ำหมัก น้ำหมักของพี่โหน่ง น้ำหมักอะไรอะ น้ำหมักเทพบุตร น้ำหมักแบบนี้นะคะ น้ำหมักเทพบุตรแบบนี้ อันตัวเนี้ย ในสูตรของที่พี่โหน่งทำไว้อะนะคะ จะเป็นสูตรที่ไม่ได้เร่งสีแบบออสโมโคส จะเป็นการเร่งสีจาก สีต้นไม้จากเฉดต้นไม้ ถ้าเป็นออสโมโคสหรือว่าเป็นไม้ เป็น เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นสารเคมีนะคะ เขาจะเร่งจากพื้น อันเนี้ยเราจะเร่งจากสายพันธุ์พี่ เพราะว่าเขาทำสูตรกล้วย มันจะมีความเบสในตัวอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะ ถ้าใครมีสารส้ม เอาสารส้มกวน แต่ถ้าใครมีน้ำหมักเทพบุตร ก็เอาน้ำหมักเทพบุตรค่ะนะคะ ใช้ได้เลยหนึ่งฝานะคะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร หรือหนึ่งฝาต่อหนึ่งแก้วก็ได้ ผสมใส่ไป อันเนี้ยของที่บ้านเฟิร์นเนี่ย เราใช้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมให้ดูแล้วกันเนาะ ว่าใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ เผื่อว่าเอาไปลองทำแล้วมันจะฉ่ำ โอเคค่ะค่ะนะคะ นี่ก็เตรียมน้ำมาหนึ่งแก้วนะคะ หรือจะเท่าไหร่ก็ได้แหละ ไม่ ไม่ได้ติดอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำหมักเทพบุตรนะคะ เดี๋ยวเราใช้ครึ่งฝาก็พอ เพราะว่าจริงๆแล้วอะตามอัตราส่วนเขาก็คือหนึ่งฝาต่อน้ำยี่สิบลิตรนะ ตัวเนี้ยเราจะใช้เพื่อกวนเท่านั้นนะคะ ย้ำว่ากวนหัวบอนเท่านั้นนะคะ ก็ตวงกันไปครึ่งฝาเนาะ แต่ขออนุญาตใช้ความช่ำชองระดับปรมาจารย์ <laughs> เป็นไง เท่ปะล่ะ ช่ำชองแบบปรมาจารย์เนี่ย มันเป็นตะนัวอยู่ด้วยล่ะนะคะ สีมัน สีมันได้ สีมันดีนะคะ หรือย้ำนะ ใครมีสารส้มก็ลองเอาสารส้มใช้กวนดูก่อนนะคะ สารส้มหัวหนึ่งแล้วก็กวนกวนกวนน้ำให้เป็นลักษณะของน้ำคือกัดเบสนะคะ ไม่ได้กัดกรดนะ เป็นกัดเบส ตัวนี้จะมีเบสในตัวอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้จะมีเบสในตัวอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะช่วยในเรื่องของการเร่งการแตกกอด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าใครเอาสารส้มใส่นะคะ ก็จะมีข้อเสียตรงที่น้องจะงอกแค่ต้นเดียว ไม่ยอมแตกเป็นกอสำหรับหัวบอนกวนนะคะ ดังนั้นก็มีข้อดีข้อเสียนะต่างกันเนาะ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวบอนที่เป็นหยกกำมะหยี่เหมือนที่เฟิร์นว่า ก็คือตอนที่เราซื้อมามันจะเขียวๆแบบนี้นะคะ เราก็ทำการล้างคลีนเสร็จแล้วก็ไปผึ่ง ผึ่งเสร็จปุ๊บก็จะได้มาเป็นหัวแบบนี้ อันนี้ก็ผสมให้ดูเมื่อกี้นะคะ เราก็จะทำการแบบนี้เลย จุ่ม จุ่ม จุ๊บ อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเขาออกมาแบบนี้ โอเคไหม จุ่มแบบนี้แล้วก็เอาออกมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ปลูกเลยเหรอคะน้องเฟิร์น ผึ่งให้แห้งก่อน นะคะเขาเรียกว่าเคลือบพี่ เราเบสเคลือบเราเอาเบสเคลือบพอเคลือบเสร็จสับเรียบร้อยก็ผึ่งให้แห้งนะคะสักประมาณชั่วโมงนิดๆนะคะชั่วโมงนิดๆเสร็จสับเรียบร้อยเราค่อยเอาเขาเนี่ยไปปลูก เราค่อยเอาเขาไปปลูก โอเคไหม ทริคแค่นี้ค่ะพี่ ปลูกเสร็จแล้วหนูขออีกนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้น นะคะขออีกนิดเดียวเท่านั้นถ้าบอนสีของพี่เป็นหยกกำมะหยี่เขียวที่ไม่ยอมดำเลย พอพี่เอาเบสกวนเรียบร้อย เอาไปปลูกใหม่แกล้งตามเฟิร์นไล่เฉดสีเรียบร้อยแล้วเนี่ย ให้ปลูกเขาในที่ที่มีแดด นะคะในที่ที่มีแดดส่องหน้าเขาเลย ปกติแล้วพี่ๆที่รักต้นไม้อะนะคะเขาจะไม่ชอบ เขาจะไม่ชอบเอาบอนไว้แบบนี้ อันนี้ก็คือตรงนี้ไม่มีหลังคาเนาะแดดก็จะส่องหน้าเข้ามาแบบนี้เห็นไหม เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยบอนบางประเภทเนี่ยใบบางเขาก็จะให้น้องอยู่ใต้ชายคาใช่ไหมคะ หนูขออย่างเดียวสมมุติว่ามีเงามาปิดไม่ติดค่ะแต่ว่าขออย่างเดียวว่าหยกกำมะหยี่ ในชุดที่ปลูกใหม่นะคะ ให้เอาไปไว้ในที่ที่มีแดดส่องถึง นะคะแบบนี้ แดดส่องถึงใต้ชายคาได้แต่ว่าต้องมีแดดอะพี่ นะคะถึงตลอดทั้งวันไหมคะน้องเฟิร์นอย่างน้อยก็ไม่ใช่ใต้ลม นะคะลักษณะแบบนี้เห็นไหม เห็นไหม ตัวนี้พอช่วงเช้าเนี่ยก็จะโดนแดดไม่มีปัญหาเท่าไหร่แต่ช่วงหลังเที่ยงเนี่ยก็ต้องแข็งแกร่งสักหน่อยเพราะว่าน้องไม่มีหลังคาแล้วก็จะรับแดดเต็มๆนะคะลักษณะแบบนี้นะคะแล้วก็รดน้ำธรรมดาปกติเราเลยรดน้ำเช้าเย็นหรือรดน้ำทุกเช้านะคะเลี้ยงไปแทงใบแรกออกมาอาจจะเป็นสีเขียว อาจจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ แทงใบแรกออกมาอาจจะเป็นสีเขียวแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจ แทงใบสองอาจจะเขียวแบบนี้ อย่าเพิ่งตกใจค่ะให้น้องเขาปรับสภาพก่อนว่าเอ๊ะสรุปฉันต้องไปทางไหนแต่ไม่ต้องย้ายเขานะพยายามอย่าให้เขาแห้งก็พอไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะชนะชะงักในการ ให้เขาเรียกว่าเขาจะแทงใบยากอะนะคะก็แทงใบที่สามมา ถ้ามีความดำๆแบบนี้นะคะขึ้นมาเห็นไหม ดำๆแบบนี้ขึ้นมาเหมือนพื้นใบตัวนี้ไม่รู้ว่ามองเห็นชัดไหมอะนะคะ แสดงว่าพี่มาถูกทางแล้ว นะคะพอขึ้นใบดำๆแบบนี้นะคะก็เลี้ยงไปอีกสัก สองสาม ใบต่อจากแทงใบนี้นะคะความดำเนี่ย จะถูกใจทุกท่านและราคาถูกใจคนเลี้ยงแน่นอนค่ะใครชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ไว้ด้วยอยากได้อะไรอยากรู้อะไรหลังจากนี้ไปจะทำคลิปลงบ่อยๆถ้ามีใครคอมเมนต์บ่อยๆเป็นกำลังใจเฟิร์นก็จะทำบ่อยๆเซาคาและเดบาทนี่อ่ะสำหรับวันนี้ฝากไว้ด้วยละกันนะคะใครชอบไม้ดำๆใครอยากสอบถามอะไรก็ทักแชทส่วนตัวมานะคะหรือว่าเข้าไปในเพจของบอนสีราชินีแห่งใบไม้ก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ใบเฟิร์นพาทำจบไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ